สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือเขาเรียกว่าเป็น half wave rectifier นะครับ half wave rectifier นะครับ รูปแบบรูปนี้เป็นรูปแบบของ half wave rectifier นะครับหนึ่งมีแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ สองมีไดโอดหนึ่งตัว ใช้ไดโอดตัวเดียวเนี่ยสามารถแปลงไฟสลับเป็นไฟตรงแบบ half wave rectifier ได้แล้วนะครับสามก็มีโหลด นะครับ เนื่องจากว่าไดโอดทำงานเป็นสวิตช์เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานก็ต่ออนุกรมถูกไหมครับดูจะดูวงจรเนี่ยนะครับ มี VS VS คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ จ่ายผ่านไดโอดนะครับ แล้วก็ผ่านหลอดกลับมาครบวงจรนะครับผ่านโหลด มี VS อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น VD VD คือแรงดันตกครอบไดโอดและตรงนี้เป็น VL คือแรงดันตกครอบโหลด นะครับ เรามาดูนะครับว่าวงจรนี้ สิ่งที่เราจะมาศึกษามาวิเคราะห์คือ ถ้าเราใส่ไฟฟ้ากระแสสลับที่เป็น VS เข้าไป VD จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นไง และแรงดันไฟฟ้าที่ตกครอบโหลดหรือ VL จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นไง แล้วมันเป็นไฟตรงจริงหรือเปล่า นะครับ และเมื่อมันเป็นไฟตรงแล้ว ถ้าเราจะคำนวณ นะครับเห็นวงจรปุ๊บเราจะคำนวณว่าแรงไฟฟ้า output ที่เป็นไฟตรงแล้วมีค่าเท่าไหร่ เราจะใช้สมการอะไร นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับดูนะครับ ผมจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ จ่ายไฟฟ้ากระแสสลับเข้ามาตามกราฟรูปนี้ นะครับ ตามกราฟรูปนี้นะครับ นี่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับจ่ายเข้ามา เป็น VS นะครับ เป็น VS สีแดงนี่เป็น VD นะครับ แล้วก็สี เขียวนี่เป็น VL ดูตรงนี้นะครับ เมื่อผมจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับเข้ามา อันนี้เป็นไฟบวก ไฟบวกเริ่มไหลเข้ามาในวงจรครับ ขาแอโนดได้ไฟบวกเห็นไหมครับเนี่ยขาแอโนดได้ไฟบวก ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าเมื่อลูกคลื่นไฟบวกเข้ามาเนี่ย ศักย์ไฟฟ้าที่แอโนดมีศักย์เป็นบวกและแคโทดมีศักย์ต่ำกว่าเป็นลบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น แอโนดมีศักย์เป็นบวกเมื่อเทียบแคโทด ถ้าเราไปดูนะครับ เราจะเห็นว่า ขณะนี้ไดโอดได้รับ forward bias เห็นไหมครับ การเราได้รับ forward bias ก็คือเป็นสวิตช์ต่อครับยอมให้ไฟผ่าน เพราะฉะนั้นเมื่อลูกคลื่นลูกบวกลูกนี้เข้ามานะครับแอโนดมีศักย์เป็นบวกเมื่อเทียบแคโทดจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ยครับ จะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านปุ๊บเรามาดูนะครับ VD เมื่อ แรงดันเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านปุ๊บเนี่ย แรงดันไฟฟ้าที่ตกครอบไดโอดจะไม่มี นะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นแรงดันตกครอบไดโอด ขณะที่เคลื่อนบวกมานะครับแรงดันตกครอบไดโอดไม่มีครับ ไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าไดโอดเป็นสวิตช์ต่อวงจรไดโอดไม่มีความต้านทานอะไรเพราะฉะนั้นเมื่อมีความต้านทานปั๊บ R เท่ากับ0พอ R เท่ากับ0ปุ๊บ E เท่ากับ I คูณ R ไม่มีครับ E จึงมีค่าเป็น0ดังนั้นแรงดันตกครอบหรือ VD จึงมีค่าเป็น0เห็นไหมครับทีนี้ลูกคลื่นลูกบวกไปไหนลูกคลื่นลูกบวกก็จะวิ่งผ่านไดโอดนะครับมาผ่านโหลดครับจะมีค่าเท่ากับ VL VL มีค่าเท่ากับ IL คูณ RL เห็นไหมครับ VL มีค่าเท่ากับ IL ขณะนี้มี IL เอา IL คูณ IL ก็กลายเป็น VL เพราะฉะนั้นคลื่นลูกบวกตรงนี้นะครับจะวิ่งผ่านไดโอดมาปรากฏที่โหลดครับ โอเคไหมครับนั่นหมายความว่าบวกลูกนี้นะครับวิ่งผ่านมือแล้วก็มาปรากฏที่โหลดเนี่ยครับ นะครับมองไม่เห็นกันแล้วเนี่ยครับเนี่ยครับมา นะครับ ทำไม เนี่ยครับมาปรากฏตรงนี้ นะครับทีนี้เมื่อซีกบวกผ่านไปแล้วนะครับต่อมามาดูซีกลบ เมื่อซีกลบเข้ามานะครับซีกลบเข้ามาปุ๊บแอโนดมีศักย์ไฟฟ้าเป็นลบ แคโทดมีศักย์ไฟฟ้าเป็นบวกแล้วตอนนี้ นะครับเมื่อขณะที่ซีกลบเข้ามาปุ๊บเนี่ยไดโอดได้รับ reverse bias เห็นไหมครับก็คือ ไม่นำกระแสพอไม่นำกระแสปั๊บสวิตช์เปิดครับไดโอดเปิดวงจรเมื่อไดโอดเปิดวงจรปุ๊บ เห็นไหมครับแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยก็จะมาตกคร่อมไดโอด เห็นไหมครับมาตกคร่อมไดโอด ขณะเดียวกันลูกคลื่นตัวนี้จะโดนบล็อกเพราะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเมื่อไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านปั๊บแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมโหลดก็เป็นศูนย์ครับเนี่ย ใต้รูนี้เป็นศูนย์ เห็นไหมครับเพราะนั้น แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่ใส่เข้ามาครบ cycle แล้วนะครับคือมีบวกแล้วก็มีลบไปครบหนึ่ง cycle ซีกบวกจะมาตกคร่อมโหลดส่วนซีกลบ จะตกคร่อมไดโอดครับไม่สามารถผ่านโหลดได้ ไม่มีแรงดันไฟฟ้ามาตกคร่อมที่โหลดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ถ้าลูกบวกมาใหม่นะก็จะเกิด cycle ใหม่เรื่อยๆเราจึงเห็นว่า เราใส่ไฟฟ้ากระแสสลับเข้ามา2ลูกครับคือลูกบวกกับลูกลบแต่แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมโหลดจะได้ลูกบวกลูกเดียวเห็นไหมครับ ใส่ไฟสลับครับบวกลบเป็นไฟสลับแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมโหลดขณะนี้ได้บวกอย่างเดียวเป็นไฟตรงครับ เห็นไหมครับนี่คือหลักการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงโดยใช้ไดโอดนะครับสรุปก็ จ่ายไฟมาบวกลบ2ลูกนะครับบวกลูกลบลูกแต่ปรากฏว่าแรงดันตกคร่อมโหลดได้ลูกเดียวคือลูกบวกก็คือได้ครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งก็คือ half wave rectifier ครับ ก็คือ ครึ่งครึ่งครับ ใส่เข้ามาแล้วเหลือครึ่งลูกเหลือลูกเหลือครึ่งเดียวนะครับ ทีนี้ ครูมีกราฟกระแสไฟฟ้าให้ด้วยเมื่อมีแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าก็ไหลเห็นไหมครับ มีแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าก็ไหลแรงดันไฟฟ้าผลกระแสไฟฟ้าก็เป็นศูนย์ นะครับอันนี้คือลูกคลื่นของกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรทีนี้ แล้วไอ้แรงดันไฟฟ้าตรงนี้ถ้าเราจะหาค่า เพื่อที่จะเอาไปคำนวณนะครับเราจะต้องเปลี่ยน แรงดันไฟฟ้าตรงนี้ให้เป็นค่า RMS ครับยังพอจำได้เนาะพวกเรา RMS ตรงนี้ RMS นะครับ ต้องแปลงให้เป็นไฟตรงก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของลูกคลื่น เมื่อซึ่งเราหามาเรียบร้อยแล้ว ถามว่ามาได้ยังไง ไปดูในเอกสารเอกสารคุณมีรายละเอียด นะครับรายละเอียดการคำนวณสรุปก็คือแรงดันไฟฟ้า half wave ที่เราได้มาจากวงจร half wave rectifier นะครับถ้าแปลงเป็นไฟตรงแล้วนะครับเราจะมีค่าได้เท่ากับ VL จะมีค่าเท่ากับ 0.45 VE ครับ ได้แค่ 0.45 เท่านั่นหมายความว่าถ้าเราใส่แรงดันไฟฟ้า input ตรงนี้เป็นไฟสลับเข้ามาผ่านวงจร half wave rectifier 100 โวลต์ เราจะได้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับที่ตกคร่อมโหลดเนี่ยแค่ 45 โวลต์โอเคไหมครับได้แค่ 45% นะครับหรือ 0.45 เท่าของ VE ถ้าเราจะหา IL IL ก็มีค่าเท่ากับ VL ส่วน RL ถ้าเราจะหากำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่โหลดนะครับ PL ก็มีค่าเท่ากับ IL กำลัง2คูณ RL หรือมีค่าเท่ากับ VL กำลัง2ส่วน RL โอเคไหมครับทีนี้มาดูตัวอย่างดีกว่าครับมาดูตัวอย่างกันครับ จากตัวอย่างนะครับวงจรที่เราศึกษามา ถ้าสมมติว่าคุณมีไฟฟ้ากระแสสลับ 15 โวลต์นะครับ จ่ายผ่านไดโอด half wave rectifier นะครับโดยมี RL หรือโหลดความต้านทาน 100 โอห์ม นะครับ ให้หาค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านโหลด และให้หากำลังไฟฟ้าที่โหลด นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะเพราะว่าเราก็ใช้สูตรใช่ไหมครับ VL มีค่าเท่ากับ 0.45 คูณกับ V in input เข้ามาเท่าไหร่ก็ 0.45 คูณ ครับก็จะกลายเป็นไฟตรงด้าน output นะครับ ก็กลายเป็น 0.45 คูณกับ 15 เพราะว่าแรงดัน input เข้ามา 15 โวลต์นะครับก็คูณกันออกมาได้ 6.75 โวลต์นั่นหมายความว่าวงจร half wave rectifier เนี่ยถ้าเราใส่ไฟสลับเข้ามา 15 โวลต์ เรามิเตอร์มาวัด output ที่เป็นไฟตรงนะครับ จะอ่านค่าได้แค่ 6.75 โวลต์เอง นะครับ ไม่ได้เท่าเก่านะครับ ได้น้อยกว่าเก่าเยอะเลยน้อยกว่าครึ่งอีกนะครับอ่ะทีนี้เราก็หา IL IL ก็มีค่าเท่ากับ VL ส่วน RL ครับ ก็ได้เท่ากับ 6.75 ก็คือ VL หารด้วย RL IL คือแรงดันคือตัวต้านทานโหลดใช่ไหมครับ ก็ได้เท่ากับ 100 เพราะนั้นก็มีค่าเท่ากับ 0.0675 แอมป์นี่คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจร เมื่อกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรเราก็มาหา PL คือกำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่โหลดนะครับ PL มีค่าเท่ากับ IL กำลัง2คูณ RL ก็ได้เท่ากับ 0.675 ยกกำลัง2คูณกับ 100 ก็จะเกิดกำลังไฟฟ้าขึ้นที่โหลด 0.456 วัตต์ โอเคไหมครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างการคำนวณนะครับในเรื่องของวงจรไดโอด นะครับที่เกี่ยวกับวงจร half wave rectifier นะครับ ครูสอนในตรงนี้เราสามารถทำแบบฝึกหัดได้ 2 ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวทำแบบฝึกหัด 2 ข้อ ข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ วิธีการทำแบบฝึกหัดก็คือเขียนรูปคลื่นลงไปในเอกสารเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครมีหนังสือตัวอย่าง มีเอกสารอยู่ในมือ ครูจะมีรูปวงจรแล้วก็มีตารางกราฟตารางการวิเคราะห์รูปคลื่นให้ เขียนรูปคลื่นลงไปเลยครับ แล้วก็ให้คำนวณด้านซ้ายมือ กระดาษขาวว่างด้านซ้ายมือให้แสดงวิธีการคำนวณหาแรงดันไฟฟ้า IL PL นะครับหรือ VL ทางด้านซ้ายมือนะครับ คลิปนี้เธอทำแบบฝึกหัดได้ 2 ข้อครับคือข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปครับ